เออไม่เป็นไร
โอเคได้เลย
กระทิงกับมีนด้วยเหรอ
กระทิงกับมีนมัน
เรื่องอะไรก่อนเนี่ย
อันนี้มันคือเรื่องยังไงเอามาคู่กันนะ
เอามาคู่กัน
ใครเลือกผมมากับคู่กับพี่ทิงเนี่ย
วายคู่กันเหรอ
เธอจะยังไง
เดี๋ยวช่วยแปลให้เลยครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างหลังคนจับจิ้นกันตั้งแต่ในสนามบาส
อ๋อไม่ก็เล่นกันอยู่แล้วครับผมเล่นกันอยู่แล้ว
เอาเอาเอาจริงๆมันโอ้โหผมสนิทกันนานแล้วอะครับเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันแล้วก็พวกเรานอนหอนอนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับก็เลยแบบสนิทกัน
ครับผม
ใช่ครับ ไม่ไม่มีอะไรไม่มีทางวายเลยครับ
moment อาจจะดีต่อใจ
เราสนิทกันมานานหรือยังกระทิงรู้จักกันมานานยังกับมีน
รุ่นพี่รุ่น
โอ้นานครับ
นานนานมาก
เป็นสิบน่าจะสิบปีได้ครับ
นานนานมากก่อนก่อนผมมาเข้าวงการอีกครับ
ใช่ครับ
คือเราเป็นนักกีฬาบาสด้วยกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วพอคนจับจิ้นกันมันเขินนะ
คนลุก
คนลุก
ยังไงยังไงยังไง
คนลุกครับ
ไม่พี่คือพวกผมมาอยู่ทีมบาสเดียวกันใช่ไหมแล้วเวลามีคน
อย่าทำมืออย่างไรลูกพี่ตกใจ
ไม่ใช่คือแบบว่าเราเราอยู่ด้วยกันทีมบาสเนี้ยคือพอมีคนจับจิ้นก็จะแบบเพื่อนจะชอบแซวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเอาจริงๆอะพวกเราสนิทกันหมดนะครับเล่นเล่นกันอยู่แล้ว
จริงๆมันมี moment ไหนที่มันรู้สึกแบบว่าอุ้ยจิกหมอนเขาถึงได้เพื่อนถึงได้แซวในทีมอ่ะ
ผมไม่รู้ทุกทุกคนว่าไงครับพี่พี่ว่าไง
พี่ว่าดี พี่ว่าได้
มันเคมีมันได้
มีนมีนทิงมีนทิงแล้วกันมีนทิงแล้วกัน
อ้าวมีนทิงหรือทิงมีน
ทิงมีนหรือ
ให้เลือกอะไรมีนทิงหรือทิงมีน
แล้วแต่เลย
ทิ้งดีกว่า
เออจริงๆตอนที่เพื่อนแซวเราถามเพื่อนไหมว่าทำไมถึงแซว moment นี้ออกมา
อืมก็ส่วนใหญ่เพื่อนจะแซวมาจากในเน็ตอีกทีนะครับที่แบบ
ในเน็ต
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 นั่นแหละครับในโซเชียล
ในโซเชียล
ครับก็ส่วนใหญ่เขาจะแซวมาจากในโซเชียลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนเห็นว่าเอ้ยนี่เขาจับจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราไปอ่านเราไปอ่าน feedback เขาเหรอ
เขาไม่ครับเขาแคปมาให้ดู
เขาชอบเขาชอบ
มันจะมีไลน์กลุ่มในทีม
แท็กมา
อ่าแต่เขินไหมเวลาเขาแซวมันจะทำให้ต้องแบบว่าเว้นระยะห่างหรือว่าใกล้ชิดกันอย่างยิ่งกว่าเดิม
ผมไม่อ่ะผมผมก็มีนผมว่าผมกับน้องสนิทกันนานแล้วครับ
เขายิ่งแซวยิ่งสนิทกว่าเดิมยิ่งใกล้ชิดกว่าเดิม
โอ้คือจริงๆอ่ะผมกับผมกับมีนนะแล้วก็กับคนอื่นในทีมอ่ะเราก็เล่นกันอย่างนี้ครับ
ครับผม
คือเพราะว่าบาสมันเป็นกีฬาประเภททีมด้วยครับแล้วก็เราก็เลยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กก็เลยทำให้เราผูกพันกันเลย
เรียกว่ามันไม่ได้รู้สึกแบบเอ้ยแปลกๆสีอะไรอย่างเงี้ย
ใครจะไปรู้
เออ
อ่ะใครจะไปรู้คือไง
ยังไงอ่ะ
ครับ
ใครจะไปรู้คือไง
ผมก็สับสนแล้วเนี่ยตอนนี้
แล้ววันนั้น
เอาดี
อาทิตย์ที่แล้วก็ยังมีการหยอดกันด้วย
อ๋อครับ
มีหยอดว่าอะไรนะ
ไม่ผมบอกว่าเออเสียแต้มไม่แคร์เสียแกไม่ยอมครับผมไม่เพราะปกติอยู่ทีมด้วยกันไง
ใช่ใช่
นะฮะ
พี่พี่ทิงเขาดูแลดีไหมคะพี่
อ๋อดูแลดีครับดู take care ดี
แล้วพี่ทิงก็เลยตอบกลับไปว่า
เมาได้ที่เดี๋ยวพี่โทรไปอ่ะทำไมผมผมเพิ่งคิดได้ตอนนั้นเลยเพราะว่ามันเป็นรายการสดไง
รายการสดรายการสด
ใช่
คนนึงประโยคดุดันอีกคนนึงคือแบบว่า soft gel มาก
อันนี้มันเหมือนมันอ่านมาแล้วไง
อ๋อเตรียมมาแล้วเหรอ
ของผมนี่คือมันเข้าที่ผมทีเดียวผมก็เลยงง
ไม่แล้วคือพี่ทิงก็ไม่รู้ด้วยว่าผมจะส่งอะไรไปให้
ใช่
อ่า
กลัวกลัวผีผลักไหมคะ ผีบ้าผีบ้าผีบ้าเออ
อ๋อไหนอะผมอยากเห็นหน้าผีอะตอนเนี้ย
มาละมาละ
เออ
ผมอยากเห็นหน้าผีอะ
เออเป็นไงบ้างพอคนจับจิ้นมากๆมันมีเขินแล้วเขาถึงขั้นเชียร์ว่าสักเรื่องไหม
ผมถ้าเขินเขินไหมอ่ะผมผมว่าผมกับมีนมันเราอันนี้กันแล้วครับเราเรารู้กัน
ฮะ
เกินจุด
อยู่แล้วอะ
วันนี้กันแล้ว
เกินจุด
เรา
ไหม
หมายถึงว่าเรา
นี้กันแล้ว
อ๋อรู้อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเรารู้อยู่แล้วว่าเราสนิทกันมารู้อยู่แล้วว่าผมเป็นยังไงมีนเป็นยังไงอะไร
อ่าอ่า
ใช่
รู้
อ่ะ
เอ้ยพี่พี่เป็นไร
รู้รู้กันทุกเรื่อง
มีนก็รู้
พี่พี่เป็นไร
อ๋อ
อ่ะถ้าอ่ะสมมติสมมติสมมติเลยถ้ามันจะต้องมีโปรเจกต์ที่ต้องเล่นด้วยกันจริงๆอ่ะ
เออมันสามารถไหม
โอ้ผมกลัวตลกกันเลย
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ขำอะผมกลัวขำอะ
คือผมว่าท้องแข็งตายเอางี้ดีกว่า
จริง
มันผมว่ายิ่งสนิทอะมันเล่นยากครับสำหรับผมนะแบบว่าถ้าสมมุติผมไม่รู้จักใครสักคนหนึ่งแล้วเรามาร่วมกันในฐานะนักแสดงมันโอเคแต่ว่ามีนมีนกับทิงมันเหมือนแบบว่า
มันเล่นยากอะ รู้รู้กันอยู่แล้วอะ
รู้ตั้งแต่เด็กอะมันเลยแบบมองเราเราไม่ได้มองว่าน้องมันเป็นนักแสดงผมเป็นนักแสดงผมก็ยังมองว่าเออมันเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนผมก็ยังเป็นพี่ที่โรงเรียนมันอยู่ไงก็เลยแบบ
อ่า แต่ อ่ะแต่นะวันนี้เราเป็นนักแสดงด้วยกันทั้งคู่แล้วอะถ้ามันต้องสวมบทบาทมันไหวไหม
ครับ
อือ
เอา
อ่ะ
เงียบ
อือ
มีอ่ะมีมีมีกังวลไหม
ทำไมเหงื่อตก เธออย่าเงียบสิ
มีกังวลไหมด้วยความที่อ่ะเรามีประสบการณ์มาก่อนเราถ้า จะต้องจ้องตาพี่เขาเงี้ย
ไม่แต่แต่แต่เหมือน
โอ้ โอ้
เดี๋ยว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 
โอ้ โอ้ไม่ได้
อะยังไงยังไงมียังไงบ้างกังวลไหมที่ต้องเล่นร่วมงานกับพี่เขาอะ
ไม่ได้ไม่ได้ ก็ได้เป็นงานยากครับผมถ้าถ้าสมมติว่ามีมีติดต่อมาก็ยากฮะยาก
ครับ
เราเราเรากระทิงอ่ะ
ผมผมคิดอยู่ว่าจะถ่ายเสร็จเมื่อไหร่
คิดอยู่คิดอยู่กับที
ทำไมหลุดทุกเฟรม
มันยากอะพี่
ผมว่าหลุดแน่นอนขำแน่นอน
มันหลุดเอาเอาความรู้สึกตอนนี้ผมว่าผมไม่ได้
อ่า
โอเค
เอาความรู้สึกตอนนี้นะผม
อ่ามีนอ่ะ
อ่ะแต่
ไม่ได้
มีนอ่ะ
แต่ถ้าสามสองหนึ่ง action ได้
โอ้
อ่ะไม่
หมายถึงความรู้สึกตอนเนี้ย
ไม่ได้
ณปัจจุบันเนี้ยยังไม่ได้
เอ
อ๋อ
ไม่ได้
ไม่ใช่ตรงนี้เลย
อ
อ่ะแต่ถ้าหลังจากนี้ไปเขายังจับจิ้นอยู่เรา
รอเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีก็ได้ครับ
อืมเราเรามีฮีเสิร์ฟไหม
แต่ ไม่มี
อีเสิร์ฟ
เสิร์ฟไงเสิร์ฟแบบ
อ๋อไม่มี
อ๋อเสิร์ฟ
เออ
ไม่มี
พี่ต้องถามมีน
มีเล่นเล่นกันอยู่แล้วเรา
เออ
อ่าเล่นเล่นกันอยู่แล้วครับผม
ชอบเล่นกันอยู่แล้วครับ เออ
เอาเอาผมไปทางนักแสดงดีกว่าแบบว่าเรื่องแบบเล่นเรื่องเดียวกันอะไรแบบว่าเป็นเป็นเรื่องทางปกติอะไรอย่างเงี้
อ่า เป็นแก๊งเดียวกันอะไรอย่างงี้
อ่าพี่น้องได้ไหมพี่น้องได้ไหม
ยได้
พี่น้องถ้าเป็นแบบ
พี่น้องได้เล่นเล่นเป็นพี่น้องกัน
เออบาร์เตอร์
เพื่อนรักได้ไหมเพื่อนรักได้ไหม
ได้ครับ
เพื่อนรักเพื่อนรัก
เพื่อนรักได้
รักเพื่อนอ่ะ
โอเค
รักกันมากนะรัก
ฮะ
รักเพื่อนอ่ะ
กันมากๆอ่ะ
รักเพื่อน
รัก
เออ
เออรักเพื่อน
เพื่อน
ก็รักเพื่อนนะ
เออ
ไม่ใช่ คือ
ไม่มันต้องมิตรภาพไงมิตรภาพ
พี่พี่เขาถามแบบว่าเหมือนคำถามแบบว่ามันไปทางได้หลายทาง
เออ
ไม่มีนะเขามีนะเขาชำนาญไงแต่ว่า
อ่า
ครับ
พี่ทิงเขาแบบว่า
ถ้าชำนาญ
อ่าพี่ทีพี่ทีเขาไม่
เออ
ไม่ถนัดเว้ย
เคย
ใช่ใช่โห
เออ เขาไม่ถนัดเวนี้
แล้วไม่เยอะด้วย
อ่ะถามจริงทิงเขินไหมเนี่ยตอนเนี้ย
เขิน
เออ
เออ
แต่แต่ดูเหมือนนะ
ครับ
แต่ดูเหมือนมีไม่ค่อยเขินนะ
ฮะผมผมชินผมก็ชินกับเขา
มีน่าจะสัมภาษณ์บ่อยมาก
ผม
อ่า
อ่ะแต่แต่จริงๆให้คะแนนความรู้ใจกันนะ
ชินผมชิน
โอ้
เอ
โอ้รู้ใจเหรอคือแบบมองตาก็รู้ใจ
อ่า
ไม่เล่นเล่นบาสด้วยกันบ่อยอะรู้ว่าจังหวะไหนพี่ทิ้งเข้าแล้วผมจะสอดบอลหรือว่าอะไรอะคือแบบรู้ใจกันรู้ใจ
ใช่
เล่นกันบ่อยเล่นกันบ่อย
ใช่ ครับ
มันในเวเพื่อนรักได้ไง
อ่าเพื่อนรัก
อ่า
ไหมล่ะ
อ่า
ดูแป๊บหนึ่งมีนคิดตลอดเวลาเอ้ยกระทิงคิดตลอดเวลาเลยว่าภาพที่ออกมาเป็นไงวะ
อย่าเด็ก กระทิงแบบว่าเฮ้ยจะตอบไงดีวะอะไรเงี้ย
เพื่อนรักยังไงวะ คือผมเข้าใจเพื่อนรักในสำสำหรับผมนะ
เพื่อนรัก ใช่ไงเพื่อนรักแล้วรักเพื่อนไง
อ่า เอาก็ก็รักเพื่อน
อ่าใช่ใช่อย่างนั้นเลย
อ่า
feel เพื่อน
หรือจะเป็น feel
ได้อะ
ไง
รักรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย มึงเป็น
ฮะ
ก็แจ๋วเหรอ เขียนบทตลอดเลย เออแต่แต่ว่าหลังจากนี้คนจะจิ้นกันไม่ติด
อ่าเอาผมว่าส่วนตัวผม ไม่น่านะ
ส่วนตัวเออส่วนตัวก็เพราะพวกเราเล่นกันอยู่แล้วครับก็แล้วแต่
ใช่ครับ
แต่แต่ถ้าเกิด
ใช่
moment สร้างความสุขให้คนอื่นก็โอเค
ใช่ครับแต่แต่ไอ้ที่เขาไปจับจิ้นอะไรอย่างงี้ผมก็โอเคนะเพราะผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับผมว่าแต่แต่คือผมรู้กับน้องว่าอ่าผมกับน้องเนี่ยเราประมาณนี้เรารู้รู้กันอยู่แล้วครับ
เรารู้กันแค่สองคน
รู้กันแค่สองคน
อยากรู้บ้าง โอเค
โอเค
โอเคค่ะซับหน้าค่ะ
โอเคโอเคเลย
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ